เล่นเกมไหมครับ
ไม่ครับ
ทำไมไม่เล่นครับ
ผมไม่ชอบครับ
โอเคค่ะ เล่นเกมไหมครับ
เล่นครับ
เกมอะไรคะ
Free Fire ครับ
Free Fire ทำไมถึงเลือก Free Fire คะ
สนุกครับ
โอเคค่ะ เกมมีข้อเสียไหมคะ
ก็มีข้อเสียครับ
คือ คิดว่าข้อเสียเป็นยังไงคะ
ข้อเสียก็อาจทำให้ติดเกม
ข้อดีข้อดี
ทำให้สนุกสนานครับ
อ่าสนุกสนานขอบคุณค่ะ
ไม่น่ารอด
เดี๋ยวเล่นเกมไหมครับ
เล่นครับ
เกมอะไรเอ่ย
Free Fire ครับ
โอ้ทำไมถึงชอบ Free Fire
มันครับ มันครับ
เกมไหมครับโชค
ไม่ครับไม่ครับ
ผมไม่เล่นเกมเป็นเด็กดี เล่นเกมไหมครับ
เล่นครับ
เกมอะไรเอ่ย
Free Fire ครับ
อะไรอีกไหม
Free Fire อย่างเดียว
Free Fire อย่างเดียว อ๋อนี่นี่ เล่นเกมไหมครับ
เล่นครับ
เล่นอะไรเอ่ย
Minecraft
อะไรอีกไหม ทำไมถึงเล่นเกม
เพื่อทำ YouTube
เพื่อทำ YouTube
เกมครับ
เล่นเกมอะไรครับ
เล่นเกม Free Fire ครับ
Free Fire อะไรอีกไหม
อืมมีแค่นี้ครับ
ทำไมถึงเล่นเกมครับ
มันมันสนุกครับ
มันอะไรนะ
มันสนุกครับ
มันสนุกครับ เกมมีข้อเสียไหม
ไม่มีครับ
มีข้อดีเปล่า
มันบริหารร่างกายแล้วก็
บริหารร่างกาย
อาหารอาหารนิ้ว
โอเคครับ เล่นเกมไหมครับ
ไม่ครับ
ทำไมถึงไม่เล่นเกมครับ
ไม่สนุกครับ
อะไรนะ
ไม่ชอบครับ
ไม่ชอบเล่นเกม โอเค เกมไหมคะ
ไม่เล่นค่ะ
อุ้ยทำไมถึงไม่เล่นเกมคะ
เอิ่มมันแบบว่ามันไม่ดีค่ะ
มันไม่ดี แสดงว่าเกมมีข้อเสีย
มีข้อเสียค่ะมีมากด้วย
อ่า พูดข้อเสียให้ฟังหน่อย
หนึ่งมันจะทำให้เราเป็นคนที่ขี้เกียจค่ะเพราะว่าเราจะติดเกมสองเราก็จะแบบว่าอยู่แต่กับเกมไม่รักษาสุขภาพอะไรแบบนี้ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ เกมไหมคะ
เล่นค่ะ
เกมอะไรเอ่ย
เอ่อเกม Free Fire ค่ะ
อะไรอีกไหม
เอ่อเกมหมู
หมูคอยมาสเตอร์เล่นเปล่า ทำไมถึงชอบเล่นเกมคะ
เอ่อเป็นผ่อนการผ่อนคลาย
อืม คิดว่าเกมดียังไงเอ่ย ไม่เป็นไรค่ะลูก เล่นเกมไหมคะ
เล่นค่ะ
เก่งมากเลย แล้วทำอะไรเอ่ยเวลาว่าง
อ่านนิยายค่ะ
โอ้ชอบนิยายแนวไหน
นิยายแบบทุกแนวค่ะครู
ทุกแนว โอเค เดี๋ยวไปแลกกันนะคะพี่นาเล่นเกมไหมคะ
เล่น
เกมอะไรเอ่ย
ค่ะ
อะไรอีก อ๋อทำไมถึงเล่นคะ
มันสนุกดี
เล่นเวลาไหนเอ่ย
เวลาทำการบ้าน
อ๋อ เล่นเกมไหมครับ
เล่นครับ
อะไรครับ เกมอะไร
เกม Free Fire ครับ
ทำไมทำไมถึงเล่นอ่ะ
ชอบครับมันสนุกดีครับ
โอ้ย โอเคครับไหมคะ
เล่นค่ะ
เกมอะไรเอ่ย
Free Fire
อะไรอีก
พับจี เกมทำอาหาร
ค่ะ ทำไมถึงเล่นคะ ชอบยังไง
คลายเครียด
ใครเครียด เครียดเหรอคะ เกมไหมครับ
ครับ
เกมอะไรเอ่ย
เกมเกม อาร์ วี ครับ
เอาอะไรอีก
Free Fire ครับ
ทำไมถึงชอบเล่นอ่ะ
สนุกครับ
เล่นตอนไหนอ่ะ
เล่นตอน ทำงานเสร็จครับ
ทำงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เล่นครับ
เล่นเกมอะไรเอ่ย
Free Fire ครับ
อะไรอีก
พับจี ครับ
อะไรอีก
มีแค่นี้แหละครับ
อ่ะทำไมถึงเล่นคะ
เล่นแก้เหงาครับ
แก้เหงาเหงาเหรอคะ
เหงา
ไงคะ
เล่น
เล่นอะไรเอ่ย
เล่นเกม Minecraft แล้วก็เกม Free Fire อาร์ โอ วี แล้วก็เกมบอล
โอ้โหเยอะมากค่ะ เล่นเพราะอะไรเอ่ย
บางทีก็แก้เหงาแล้วก็แก้เครียด
แก้เหงาแก้เครียดเล่นเวลาไหนบ้างคะ
ว่างค่ะตอนอยู่บ้านทำงานเสร็จก็เล่น
อ๋อ เล่นเกมไหมคะ
ไม่ค่ะ
ทำไมถึงไม่เล่นคะ
เพราะว่าการที่เอาเวลาว่างมาเล่นเกมเราสามารถเอาเวลาว่าง
อยากจะฝากอะไรกับคนที่เล่นเกมไหมคะ
ก็อยากจะบอกว่าเล่นได้แต่ว่าเล่นให้เหมาะสมแล้วก็ใช้เวลากับคนรอบข้าง
เล่นเกมไหมครับ เล่นเกมอะไรคะ
อาร์ วี ครับ
อาร์ วี ทำไมถึงเล่น อาร์ วี คะ
มันครับ
ค่ะ อาร์ วี มีข้อข้อข้อเสียยังไงข้อดียังไงไหม
ข้อเสียไม่มีครับเอ้ยข้อเสียก็มีครับ
คือ
เพราะว่า เล่นเกมนี้แล้วมันจะหัวร้อนนิดนึงครับ
อ๋อหัวร้อนข้อดีล่ะคะ
ข้อดีก็คือเล่นสนุกเล่นมันแล้วก็ แบบเล่นได้เล่นกับเพื่อนนะ
อยากจะบอกอะไรคุณครูไหมคะเวลาที่เราเล่นเกม
อยากจะบอกว่าให้มีเวลาว่างให้หน่อยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
นักเรียนอยากเล่นเกมครับ
โอเคค่ะ ตีเล่นเกมเปล่า
เล่นครับ
เกมอะไรครับ
Free Fire ครับ
Free Fire อะไรเอ่ย
เกม Coin Master ค่ะ
อุ๊ย
ก็แล้วก็เกม Candy ค่ะ ก็แบบมันฝึกสมาธิได้ด้วยก็แบบกว่าจะผ่านไปได้แต่ละด่านตอนนี้ก็เล่นไปประมาณด่านที่พันประมาณพันห้าร้อย
เล่นเกมไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ชอบอะค่ะครู
อ๋อค่ะ
เล่นค่ะ
อ่าเล่นเกมอะไรเอ่ย
เกม พับจี ค่ะ
ค่ะอ่าการเล่นเกมมีข้อดีข้อเสียอย่างไรคะ
ก็ดีนะคะก็ได้ ผ่อนคลายแล้วก็ได้คิด กระบวนการที่เราจะทำยังไงให้ฝั่งนั้นจะแพ้เราอะไรค่ะ ได้คิด
ข้อเสีย
ก็เสียคือเสียสุขภาพค่ะ แล้วก็เสียเงิน อะไรประมาณนี้ค่ะ
เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการสำรวจของเราค่ะ มาดูผลสำรวจโดยสรุปกันหน่อยค่ะ เมื่อกี้นะคะมีนักเรียนจำนวน ยี่สิบสาม คนนะคะ เป็นผู้ชาย สิบสี่ คนแล้วก็ผู้หญิง เก้า คนนะคะ กลุ่มตัวอย่างเนี่ยให้ผลสำรวจของเราดังนี้ค่ะ มี สิบสี่ คนค่ะที่บอกว่าตัวเองเล่นเกมนะคะ แล้วก็มี หก คนที่บอกว่าไม่เล่นเกมค่ะ คนที่เล่นเกมนะคะ เกมที่เป็นที่นิยมสูงสุดในโรงเรียนแห่งนี้ก็คือ Free Fire นะคะ แล้วรองลงมาก็จะเป็น พับ จี และเกมทำอาหารค่ะสำหรับคนที่ไม่เล่นเกมก็มีเหตุผลของเขาก็คือการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หรือการที่ไม่ชอบนั่นเองนะคะ ซึ่งขอบอกก่อนเลยว่าการที่จะเล่นหรือไม่เล่นนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ถ้าเรารู้จักรับผิดชอบตัวเองได้นะคะ ก็เรามั่นใจว่า ไม่ว่าเราจะเล่นหรือไม่เล่น เราก็สามารถที่จะ สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองค่ะ เหมือนเหรียญก็มีสองด้านค่ะ ทุกอย่างก็มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีนะคะ อยู่ที่เราจะเลือกค่ะ โอเค วันนี้นะคะ Anything ต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีคลิปอะไรมานำเสนอทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ